ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิก สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ สุทินนัง โหตุ ทุติยัมปิ สุทินนัง วัตตะเมธานัง อาสวักขยวหัง โหตุ ตะ
ในเขตอำเภอเมืองขอนแก่น ได้นัดหมายกันมาประชุมที่วัดเทพปูรณาราม วัดที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เมื่อมาถึงสถานที่แล้วครั้งแรกก็ตกใจ เป็นภาระธุระในการที่จะต้อนรับปฏิสันถารท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ โดยเฉพาะแล้วญาติโยมพี่น้องชาวบ้านหนองบัวดีหมี ทั้งสี่หมู่ได้เอาใจใส่เป็นภาระธุระจัดเตรียมมา ด้วยเดชอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เรารักเคารพสักการะ มีคุณบิดามารดาปู่เจ้ากรรมนายเวรทวยเทพยดารักและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้อนุโมทนาให้ดังกล่าวสืบต่อไป ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิโต ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา โต เวปัสสันตานัง อาคันธัมมาวิจานะตัง อาเค พุทเท ปะสันตานัง ทักขิณา